โอ้ย ถ่ายไม่ได้แล้วนี่ ฉีดไม่ได้แล้ว คนทะลักเข้ามาตีกันแย่งคิววุ่นวายไปหมดเลย
โอ้ อะไรวะ เนี่ยมันต้องขึ้นชั้นสองแล้วมันมีปัญหา
ใช่ เขาแย่งกันกู่ขึ้นมาหมดเลยเนี่ย
คนเขากลัวเขาตีกันเหรอ
เออ มันแย่งกันนะดิ แย่งคิวกันน่ะ แล้วจะขึ้นไปไง ไม่มีคิว ไม่มีนี่เลยอ่ะ มันฉีดไม่ได้แล้ว ถ้าอย่างเงี้ย ไม่มีเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบอะไรเลยอ่ะ คนแย่งคิวกัน ไม่มีระเบียบวินัย ไม่มีมารยาทเลยอ่ะ ไม่มีน้ำอกน้ำใจคนอื่น
แล้วเขาตีกันใช่ไหม
มันแย่ง มันเบียดกันเข้ามา
ตายแล้วอ่ะ เขาก็วิ่งหนีดิ
ไม่ แถวตรงเนี้ยเขาต่อกันดีๆ อยู่แล้ว ไอ้เนี่ยเบียดเข้ามากันหมดเลย
ไงดีวะ
ตาย ตาย ฉีดไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย